สวัสดีค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเด็กๆ เราเรียนหน่วยสัตว์ป่าน่ารู้ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงโควิด -19 นะคะ สวนสัตว์หลายแห่งก็ได้ปิดทำการนะคะ เราก็จะเรียนรู้จากภาพ และก็เรียนรู้จากสัตว์ทั่วๆไปที่เราเลี้ยงดูบ้างประกอบกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เราก็จะไปชมสัตว์ต่างๆ โดยมีไกด์นำเที่ยวของเราไกด์ตัวนี้นะคะ ชื่อเจ้าหมีนะคะ เจ้าหมีเนี่ยก็จะพาเราไปชมสัตว์ต่างๆในที่ ที่เลี้ยงไว้ด้วยรวมทั้งที่เราพบเห็นได้ตามธรรมชาตินะคะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตามท้องนานะคะก็จะมีกบเขียด หรืออึ่งอ่างอาศัยอยู่นะคะ ถ้าเป็นช่วงเวลาฝนตกเขาก็จะร้องดังนะคะ แต่ช่วงเวลานี้นะคะ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ฝนตกเขาก็จะไม่ร้องนะคะ แต่ว่าก็ได้ยินเสียงอยู่บ้างได้ยินไหมคะ ลองฟังเสียงดูนะคะ อ้าว วันนี้คุณครูมาเดินอยู่ที่ทุ่งนานะคะ แล้วก็เจอเต่านาอยู่ด้วยนะคะ เขาก็จะหากินอยู่ตามท้องนาในบริเวณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีอาหารที่เขาชอบเขาก็จะกิน ซึ่งสิ่งที่เขาชอบมากที่สุดก็คือผักบุ้งนั่นเองนะคะ เป็นอาหารของเต่าพวกผักต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้น ลักษณะลำตัวของเขานี่ เวลาเขาเจอคนเขาก็จะหดหัวเข้าไปนะคะ ไม่โผล่หัวออกมานอกกระดองนะคะ เราดูใกล้ๆได้เลยนะคะ เวลาเขาป้องกันตัวเองเขาก็จะหดหัวเข้าไปอยู่ในกระดองของเขา เต่าเนี่ยแล้วก็จะเก็บขาทั้งสี่ขาด้วยนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยวไปดูสัตว์ตัวอื่นกันนะคะ นี่ก็เป็นไก่พื้นเมืองนะคะ เราก็จะเลี้ยงไว้เป็นอาหารด้วยแล้วก็ไว้ขยายพันธุ์ด้วยนะคะ เขาก็จะคุ้นชินกับคนนะคะ ถ้าเราเลี้ยงแล้วก็ใกล้ชิดกับเขานะคะ เนี่ยจับตัวเขาได้เลยนะคะ แต่บางตัวเขาก็ไม่เข้าใกล้เรานะคะ ตัวนี้ก็เป็น คอกเป็ดนะคะ เป็ดไก่ก็จะอาศัยอยู่ในเล้านะคะ แล้วเราก็จะมีที่อยู่อาศัยของเขา นี่ทั้งตัวเล็กตัวใหญ่แล้วก็ตัวผู้ตัวเมียแล้วก็มีตัวอ่อนๆลูกๆของเขาด้วยนะคะ นี่นะคะ เวลาให้อาหารเขาก็จะสามารถกินอาหารด้วยกันได้นะคะ ทั้งเป็ดและไก่อาศัยอยู่ร่วมกันได้นะคะ ค่ะ สัตว์เลี้ยงต่อไปนะคะก็เป็นควายนะคะ ควายเนี่ยในสมัยโบราณเขาก็จะใช้ไถนานะคะ แต่ปัจจุบันนี้มีเครื่องจักรทันสมัยมากขึ้นแล้ว เราก็จะไม่ได้ใช้แรงงานของเขาแล้ว แต่ว่าเราเลี้ยงเพื่อการอนุรักษ์เท่านั้นนะคะ ค่ะ ส่วนนี้นะคะก็เป็นวัวที่เราเลี้ยงไว้อยู่ในคอกนะคะ วัวตัวนี้เป็นวัวตัวเมียที่กำลังตั้งท้องนะคะ แล้วก็บางตัวก็เป็นวัวที่เพิ่งจะคลอดลูกนะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็เราก็จะนิยมเลี้ยงวัวตัวเมีย เพราะว่าเขาจะให้ลูกต่อๆไปได้นะคะ ส่วนวัวตัวผู้เราก็จะให้เขาเป็น ไว้เป็นตัวผสมพันธุ์ ในการขยายพันธุ์ต่อไปนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็น จระเข้นะคะ แต่ว่าเป็นรูปปั้นนะคะ เป็นจระเข้ปลอมนะคะ นี่นะคะ ถ้าเป็นจระเข้จริงๆ เราก็จะเข้าใกล้เขาไม่ได้นะคะ เด็กๆ สัตว์ที่เห็นนี่เป็น ไก่ป่าที่ นำมาเลี้ยงไว้ในบริเวณวัดนะคะ ก็จะเป็นไก่เป็นตัวเล็กๆนะคะ เห็นไหมคะ มีทั้งตัวผู้และตัวเมีย เมื่อสักครู่เป็นตัวผู้นะคะ นี่นะคะ ตัวผู้อยู่ตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้ไก่ตัวผู้นะคะ เป็นอย่างนี้ ส่วนตัวเมีย มีตัวผู้อีกหนึ่งตัวอยู่ตรงนี้กับตัวเมียด้วยนะคะ มีไก่ตัวผู้แล้วก็ไก่ตัวเมียนะคะ ซึ่งเป็นไก่ป่าแต่ว่าเรานำมาเลี้ยงก็เลยเป็นลักษณะนี้ แต่เขาก็ยังไม่คุ้นชินกับคนนะคะ ก็จะหลบหนีเรานะคะ ตอนนี้นะคะ พี่มิ้นพี่เมย์แล้วก็พี่ต้นหอมกำลังเลี้ยงปลาอยู่นะคะ เด็กๆมีปลาอะไรบ้างคะ มีปลาดุกแล้วก็มีปลานิลนะคะ แล้วก็มีปลาตะเพียนนะคะ ตอนนี้น้ำขึ้นแล้วก็มีน้ำ ขึ้นสูงมาก มีปลาเยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็ เราก็จะนำอาหารมาเลี้ยงเขานะคะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่เขา เปิดให้เราเข้ามาเลี้ยงได้นะคะ เป็นบริเวณวัดซึ่งเป็นเขตอภัยทานนะคะ พี่ๆบ๊ายบายน้องๆหน่อยค่ะ บ๊ายบาย สนุกไหมคะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่คุณครูนาได้พาเด็กๆไปชมสัตว์ต่างๆ น่ารักน่ารักของจริงเลยนะคะ ได้เห็นรูปร่างลักษณะอย่างชัดเจนเลย มีทั้งสัตว์ที่เลี้ยงอยู่ภายในบ้าน และสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ตามป่าด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไก่ป่า เต่า จระเข้ แต่เดี๋ยวคลิปถัดไป คุณ Kru Pim และคุณครูเก๋จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับสัตว์ป่าเพิ่มเติม เดี๋ยวเราไปรอชมกันเลยนะคะ